กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆบาสนะคะ
กินด้วยได้ไหม
ค่ะ วันนี้นะคะบาสมาแนะนำอาหารเช้าของบาสให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ ขาวๆก็คือข้าวหมากค่ะ แล้วก็เอ๊นี่ค่ะ มี เมล็ดอัลมอนด์นะคะ มีเมล็ด แตงโมค่ะ แล้วก็มีเมล็ดฟักทองนะคะ แล้วก็มี ถั่วพีแคนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดนะคะ แล้วก็ช่วยนะคะตัวข้าวหมากเองนะคะจะช่วยเพิ่มแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะคะ แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งบำรุงสมองนะคะ ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ดีต่อใจ ดีต่อสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้บาสก็คงจะลาไป เพียงเท่านี้กับอาหารเช้าของบาสนะคะ อ้ออย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุด ก็คือตัวเราเองละค่ะ